สวัสดีครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่แมตช์จำลองการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกระหว่างสเปอร์พบกับลิเวอร์พูล เป็นการจำลองแมตช์ผ่าน ระบบ เอ ไอ ของ FIFA สองพันยี่สิบสาม สวิต NINTENDO นะครับผม เป็นการพากย์บอล ผ่าน ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกระบบ เอ ไอ ทั้งสองทีมสเปอร์พบกับลิเวอร์พูล เพื่อนๆที่ชมอยู่ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ก็มาชมนักเตะทั้งสองทีมเดินลงสนามครับ วันนี้สเปอร์มาในชุด สีขาว ส่วนทาง ลิเวอร์พูลมาในชุดสีแดงครับ ชุดเก่งของลิเวอร์พูล นำทีมโดยใครครับ กัปตันทีมยังไม่เห็นนะ ชมหน้าชมตานักเตะทั้งสองทีมครับ มาดูสิเป็นรายชื่อกันว่ามีใครบ้างนี่ครับ ดาร์วินนูเนสกองหน้าของลิเวอร์พูล นักเตะสองทีมเดินจับมือครับ วันนี้นำทีมโดยโกโยลิครับผู้รักษาประตูของสเปอร์เป็นรายชื่อ มาระบบ สาม สี่ สาม ครับโยริสซานเชสลองเล่เดวิสกิฟ โฮเบิร์กเอมิสันปาริซิตแล้วก็มีเบอร์ทันคูดกองหน้ากับแฮร์รี่เคนกับซองฮุมิน มาดู สิบเอ็ด รายชื่อตัวจริงของลิเวอร์พูลครับ วันนี้นำทีมโดย ใครไม่รู้ครับแต่มีผู้รักษาประตูอิเล็กซอนกองหลังอาโนโกเมสฟันไดโรบิสันกองกลางฟาบินโยเตียโก้กองหน้าซาร่านูเนสเฟอร์เฟอร์มิโน วันนี้เจ้าหนูเอเลสลงครับ กรรมการเป่านกหวีดให้สัญญาณเป็นฝั่ง ลิเวอร์พูลได้เคลียร์บอลครับบุกจากขวาไปซ้าย ลิเวอร์พูลในชุดสีแดงครับเปิดไปฟันได้ติด แฮร์รี่เคนออกที่ซองฮุมิน ซองฮุมินหน้ากรอบโทษจังหวะนี้ว่าไงเลี้ยงยิงติด ได้จังหวะสองครับซองฮุมินแต่ติดนะครับไม่เข้ากรอบ ลิเวอร์พูลสวนมาโดยที่ซาร่าแทงไม่ถึงนูเนสครับ ที่ฟาบินโญ ฟาบิโนกลางสนามโดนแย่งไป โดยแฮร์รี่เคน ฟาบิโนแย่งขึ้นกลับมาครับนักกอล์ฟโทษจังหวะนี้ไหม ยิง ติดครับ ลูกตั้งเตะโดยโกโยลิส กัปตันทีมสเปอร์เลนซันนักกอล์ฟโทษที่เดวิด ฝั่งซ้ายเปิดยาวมากลางสนาม เป็นบอลของสเปอร์ครับต่อเนื่องโดยสกิป เก็บเลี้ยงมาเปิดทางซ้ายให้ซองมินมงเข้ามาในกรอบเขตโทษไม่มีผู้เล่นสเปอร์ครับมือบอลเข้ามืออเล็กซอน เปิดยาวเข้ามาเฟมิโน โดน เอมิสันแย่งบอลกลับไป เอานูเนสตัดมาได้กลางสนามเอา เสียบอลง่ายครับทั้งสองทีม บอลอยู่ที่ซาร่าครับกราบขวากระชากมาแล้วก็โทษยิงด้วยขวาปัดออกไปครับเป็นลูกเตะมุม มาดูจังหวะซาร่ากระชากครับโอ้โหจังหวะนี้กระชากหลุดเลย เข้าขวาครับยิงขวาเท้าขวาบอลตรงกรอบครับ มาดูลูกเตะมุมโดยอเล็กซ์ ซันเดอร์อานูเปิดมา เป็นลูกเตะมุมครับ อานู เปิดเข้าไปในกรอบเขตโทษ เปิดมงสกัดออกมาครับเก็บได้คินแฮร์รี่เคนครับเก็บบอลได้ รอเพื่อนเติมครับไม่สามารถจ่ายบอลได้ สกิปออกที่ซองฮุงมิน อาโนตัดได้ครับล็อกเข้ามาอาโนล็อกอาโนยังล็อกอีก ล็อกออกไปที่นูเนสนูเนสมาที่เทียโก้หน้ากรอบเขตโทษไอ้เฟมิโนในกรอบโทษปั่นซ้าย ออกหลังครับวันนี้ลิเวอร์พูลมาดูจริงครับบุกได้ต่อเนื่อง โดยเฟมิโน ยิงเท้าซ้ายลูกนี้ จะปั่นนะครับแต่บอลไม่เข้ากรอบ เป็นลูกตั้งเตะของสเปอร์โดยโกโยลิสผ่านไปแล้วสิบหกนาทียังศูนย์ประตูต่อศูนย์ เปิดไป โดยทันคุดออกที่ซองฮุมิน ซองมินแย่งบอลกลับมาได้ครับกลับซ้าย ล็อก ล็อกผ่านอาโน เปิดได้ไหม ได้อยู่เลี้ยงมาเปิดเข้ามาไม่มีผู้เล่นสเปอร์ในกรอบเขตโทษครับ เดี๋ยวภูมิมงออกไป เฟมิโนโยกไปเล่นฝั่งขวา ขึ้นกลับมาฟาบินโย เทียโก โรเบอร์สัน โดนเสียบ ยังได้อาเป็นลูกทุ่มของสเปอร์ครับ เดี๋ยวภูทำบอลออก ซานเชส เพื่อนๆที่รับชมอยู่ก็ฝากกดไลค์ก็แชร์ใน ช่อง YouTube เม้งเล่นเกมด้วยนะผมเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไป ทำขึ้นมาเพื่อให้เพื่อนๆรับชมเพื่อความบันเทิงนะครับผม สนุกสนานครับแล้วก็เป็นการฝึกพากย์บอล ผ่าน ฟีฟ่า สองพันยี่สิบสาม ด้วย มาดูบอลจังหวะนี้ฝั่งขวาด้วยซาร่า นูเนสปาดออกมาไม่ถึงเพื่อนครับ มือเข้าบอลเข้ามือผู้รักษาประตู เอเลียสใช่ไหมครับเนี่ย ชื่ออะไรมั้งครับนะตัวนี้ของลิเวอร์พูล บอลอยู่ที่ฝั่งซ้าย โรเบร์ตสัน ออกไปที่ฟาบินโยฟาบินโยเติมสูงจังหวะนี้นูเนสเล่นกับฟาบินโยคืนมาไม่ถึงครับ สเปอร์ตัดบอลไปได้สามสิบนาทีผ่านไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ ยังเป็นบอลของลิเวอร์พูล จังหวะนี้นูเนส พาบอลไปฝั่งขวา ล็อกคืนกลับมาเสียบอลไหมยังได้อยู่ ออกไปที่อาโน อาโนจะให้ซาร่าจ่ายไม่ตรงครับสเปอร์สเปอร์ยังเอาบอลกลับมาไม่ได้นะกลับมาได้เสียบอลง่ายครับ ยังหาโอกาสยิงไม่ได้ของสเปอร์ ไม่มีโอกาสเลยครับ ฟาบินโยเอ้ยเฟมิโน โรเบร์ตสันเติมกลับซ้าย ติดเปริซิต ขยันครับ จังหวะนี้ก็ไม่มีอะไรครับแทงเข้าไปก็ติดผู้เล่นสเปอร์ครับ วันนี้สเปอร์มาตั้งรับดี ฟาบินโย เสียบอลให้เบอร์ทคุด เบอร์ทางคุดออกกลับคืนไปฮอยเบิร์กฮอยเบิร์กเสียฟาบินโยแย่งกลับคืนมาได้ฮอยเบิร์ก ไปซิตออกไปที่สกิปสกิปยังได้อยู่ที่แฮร์รี่เคนก็เพชรเบอร์ทางคุดก็ไปโทษจังหวะนี้ล้มเลยก็ไปโทษ กรรมการไม่เป่าครับ กรรมการมองว่าเป็นการพุ่งล้มครับ สี่สิบนาทีผ่านไปก่อนทดเวลาบาดเจ็บซาร่าอเล็กซานเดอร์อานู ฟาบินโย เทียโก เกมในครึ่งแรกเป็นลิเวอร์พูลครับที่ทำเกมบุกมากกว่าดูจากสายตานะ มีโอกาสยิงมากกว่าครับ อานูออกไปที่ซาร่ากาบขวากระชากหนีเอเมอร์สันไม่ได้ครับ สันแย่งบอลกลับมาเปิดในการสนามบนทันคูแทงออกไปในกราบซ้ายเอเมอร์สันสองฮุมินรอบอลกระชากไหมต้องกระชากครับจังหวะนี้กระชากไปอีกครับกระชากไปอีก กระชากเพื่อนรอแล้วไปโทษแฮร์รี่เคนเปิดมาได้มงไหม ไม่ได้มงครับโอ้โห กระโดดโหนขึ้นไปไม่บอลไม่ถึงครับ เป็นลูกทุ่มของลิเวอร์พูล ทดเวลาสองนาทีนะครับ กรรมการเป่านกหวีดจบครึ่งแรกครับสี่สิบห้านาทีไปรับชมครึ่งหลังกันต่อ มีการเปลี่ยนตัวครับโอลิเวอร์สคิปออกส่งบิสซูมาลงมาของสเปอร์ครับ ต้อนรับเข้าสู่ครึ่งหลังครับเป็นการพากย์บอลผ่านสอง FIFA ยี่สิบสาม มาเป็นการจำลองแมตช์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกระหว่างสเปอร์พบกับลิเวอร์พูล ผ่านระบบ เอ ไอ นะครับผมสวิต NINTENDO จังหวะนี้บอลอยู่ที่ซองฮุงมิน ซองมินกระชากมาในฝั่งขวา โดนลุมสองยังได้อยู่เอาตัวรอดมากระชากเปิดไหม เปิดขึ้นมาครับแฮร์รี่เคนรออยู่มงไม่ถึง แฮร์รี่เคนหรือเปล่าไม่ใช่ครับเบอร์ทันคุดรอ ขออภัยนะครับหากพลาดพลาดผิดพลาดถูก ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยผู้ชมและเพื่อนๆที่รับชมด้วยนะครับ ทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงนะครับผม รับชมเพื่อความบันเทิงนะครับ สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับเพื่อนๆ คอมเมนต์กันเข้ามาว่าจะให้เราทำ ฟุตบอลกระชับมิตรคู่ไหนครับในจังหวะนี้กับซ้ายของลูเบอร์สันเปิดมาก็อยู่ที่ชกออกไปครับ บอลยังไม่ถึงนูเนส แฮร์รี่เคนบอลคุดเคนอีกครั้ง กระชากฝั่งขวาสเปอร์มาครึ่งหลังมีโอกาสบุกนะครับ เสียบอลขึ้นมากันน้อยครับเพื่อนไม่เติม กองหน้าสองครับ กองกลางสี่ สี่ห้าครับกองกลางเอ้าบอลคุดได้บอลได้ ออกไปสองมินยิงเรียบร้อยครับ สองมินหรือเปล่าโอ้สองมินครับเบอร์เจ็ด ยิงตามน้ำไปแล้วครับเท้าขวา บอล curve side ครับ side curve เข้ากรอบ สามเหลี่ยมครับ ผิดพลาดของ ผู้เล่นลิเวอร์พูลครับจังหวะนี้ยิงโอ้โหหมดสิครับอลิสัน สวยงามมากยิงลูกนี้ไม่ต้องจับครับยิงตามน้ำกลับตัวยิงไปเลยครับ นับใช้อีกครั้งโอ้โหสวยครับ มานำไปแล้วครับสเปอร์หนึ่งลิเวอร์พูลศูนย์ในนาทีที่ห้าสิบห้า ลิเวอร์พูลต้องทำเกมครับเร่งเกม เพื่อ เอาประตูคืนมาครับเพื่อตีเสมอ โยนมาฝั่งขวาที่เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนซาร่าเล่นกับเทรนต์ไหม เทรนต์เติมแล้วเปิดติดครับ เป็นลูกทุ่มของลิเวอร์พูลมีการเปลี่ยนตัวครับเอเวอร์สันออกส่งลูคัสโมล่าลงมาแล้วก็ดาวินนูเนสออกส่งดิโก้โจต้าลงมาครับฝั่งลิเวอร์พูล ฝั่งสเปอร์ส่งลูคัสโมล่าลงมานะ ตอนนี้ก็ไปโทษ สกัดลงมาครับ กองหลังสเปอร์ กองมีเก็บบอลได้ออกไปที่แฮร์รี่เคนกระชากมาคนเดียว คนเดียวครับแฮร์รี่เคน โดนลุมครับจ่ายบอลเสีย ลิเวอร์พูลก็จ่ายบอลเสียครับบอลอยู่ที่เบอร์นันคุดออกไปที่ซองฮุมิน ซองฮุมินโดนลุมสอง สาม สี่ ยังได้อยู่ เบอร์นันคุดเก็บบอลได้ออกที่ลูคัสโมล่า โมล่าโมล่าเลี้ยงหลบกับนะครับก็ไปโทษนี่มายิงเลือซ้ายโอ้โห ภาคแทบไม่ทันครับลิ้นรัว ลูคัสโมล่าเลี้ยงหลบมาปั่นด้วยซ้ายออก เสาสองไปครับแหมนิดเดียว การเปลี่ยนตัวครับ ลิเวอร์พูลส่งจอร์แดนเฮนเดอร์สันลงมา แทนเบอร์สิบเก้าครับ มันอยู่ที่ฟันได้เทียโก้ ฟาบินโญ่ บอลบีบพื้นที่ครับฟาบินโญ่ต้องออกบอลทางฝั่งซ้ายซาร่าเติมวิ่งกระชากเปิดกลับมาก็ติดครับ จะให้เพื่อนนะ บิซูมา เอาบิซูมาเสียบอลให้ลิเวอร์พูล ฟาบินโญ่ว่าไงเฮนเดอร์สันเพิ่งลงมาเฮนเดอร์สันโอ้โหเสียบอลได้บอลอยู่ที่เทียโก้ ออกที่โรเบอร์สัน โรเบอร์สันว่าไงครับโรเบอร์สัน เสียบอลครับ แฮร์รี่เคนเพื่อนเติมแล้วเบิร์นคุด แทงไปทางฝั่งขวาโอ้โหบิซูมา ผ่านมาเจ็ดสิบ เจ็ดสิบนาทีครับสเปอร์หนึ่งลิเวอร์พูลศูนย์เพื่อนๆที่รับชมอยู่ก็ฝากแล้วก็แชร์และ subscribe ในช่อง YouTube ของเราด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไป เป็นการพากย์บอลผ่าน FIFA ยี่สิบสาม ระบบ เอ ไอ ครับ สวิต NINTENDO อ่าเมื่อสักครู่จังหวะเปิดมาลิเวอร์พูลสกัดลงไปมีการเปลี่ยนตัวครับส่งลูดิอัสลงมาลิเวอร์พูล ลูกเตะมุมโดยโรเบอร์สันจับซ้าย เปิดขึ้นมาแล้วก็ไปโทษมงด้วยฟันได้เข้ามือโกโยลิส สบายสบายครับเปิดยาวขึ้นไป เปิดยาวครับเป็นบอลของลิเวอร์พูลครับ เอาเสียบอลให้สเปอร์ คัตโมล่าที่ซองฮุงมินวันนี้ซองฮุงมินใส่สกอร์ไปแล้วนะครับ ลูกยิงสุดสวยครับ ซองฮุงมิน เลี้ยงเข้าไปเลี้ยงเข้าไปปั่นซ้ายไอ้ปั่นขวาครับอืมกะลักไก่ยิงครับ แต่ไม่ตรงกรอบครับ เลซอนเช็คแล้วครับว่าบอลออก มีการเปลี่ยนตัวครับแฮร์รี่เคนออกส่งริชาร์ลิสันลงไป เป็นบอลตั้งเตะของลิเวอร์พูลโดยลิกซอน เปิดยาวเข้ามาครับ เก็บได้เฮนเดอร์สันโมเมซาร่าโมเมซาร่าฉายผิดครับ ไฮเบิร์กออกไปที่ริชาร์ลิสันได้บอลครั้งแรกสัมผัสบอลครั้งแรก โจต้า เทียโก้ เทียโก้นันนี้จ่ายบอลพลาดเยอะครับ ไม่สามารถขับเคลื่อนแดนกลางของลิเวอร์พูลได้เทียโก้เทียโก้แล้วออกไปที่โจต้า โจต้าได้บอล เทียโก้ โดนสกัดเอาแทงลูกนี้จังหวะของสเปอร์ซองฮุงมินออกไปที่บิสซูมาเปิดจังหวะ โอ้โหเมื่อสักครู่แทงมีลุ้นนะครับถ้าปล่อยบอลถ้าไม่จับบอลแล้วปล่อยบอลวิ่งตาม น่าจะเป็นโอกาสของซองฮุงมินนะ เหลืออีกเจ็ดนาทีให้ ลิเวอร์พูลลุ้นตีเสมอครับ กระชากซองมิน โกเมสเข้ามาสกัดบอลไปครับ เปิดยาวขึ้นมาก็ติดผู้เล่นครึ่งหลัง ครึ่งหลังเป็นบอลของสเปอร์ทั้งหมดเลยครับเปิดออกมาก็ติดผู้เล่นสเปอร์ครับ ลิเวอร์พูล กับขวาลูคัสโมล่าต้องเปิดแล้วลูกนี้ กระชากมาติดครับ อีกสามนาทีก่อนทดเวลาบาดเจ็บ ขึ้นไม่ได้ครับบอลของลิเวอร์พูลโดนเสียบโดนสกัด ริชาร์ลิสัน ซานเชส ซานเชสอ้าวเสียบอลให้ลิเวอร์พูลเตียโก้ เตียโก้คาทาทาระ จอร์แดนเฮนเดอร์สันเพื่อนเติมฟาบิโยกับขวาเติมแล้วอาโนต้องจ่ายแล้วครับตรงนี้ต้องเปิดเข้าไปลุ้น ต้องเปิดแล้วอาโนเปิดเปิดเข้าไปมง ทดเวลาสองนาทีครับ เวลาสองนาทีเป็นลูกทุ่มของสเปอร์ น่าจะไม่มีโอกาสแล้วครับลิเวอร์พูล กรรมการเป่านกหวีดหมดสัน หมดเวลาเก้าสิบนาทีครับ เป็นฝั่งสเปอร์หนึ่งครับลิเวอร์พูลศูนย์ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมและติดตามในช่องเม้งเล่นเกมหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย เพื่อนๆคนไหนชอบและถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์และ subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปไว้พบกัน ครั้งหน้าสำหรับช่องเม้งเล่นเกมพากย์บอลผ่าน FIFA สองพันยี่สิบสาม วันนี้สวัสดีครับ